นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับ สิงห์ไฮโซเชลซีว่ายังไงนะครับสาริกาดงนิวคาสเซิลพร้อมล่าตัวคริสเตียนพูลิซิชหากว่าสิงห์ไฮโซเนี่ยยอมขายนะครับผมจะเอาแน่ๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับตกเป็นข่าวว่าอาจจะพิจารณาคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกามาร่วมทีมหลังเจ้าตัวเนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่นจากโทมัสทูเคิลไปแล้วนะครับ อันนี้นักข่าวอย่างคริสวอลครับนักข่าวสายนิวคาสเซิลของเดอะแอตแลนติกเนี่ยก็บอกในการถามตอบเมลแบ็กว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดรับความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวคริสเตียนพูลิซิชมาร่วมทีมหากว่าเชลซีเนี่ยยอมปล่อยเขาออกจากทีมมา ตามการรายงานของสื่ออย่างกันโชเมอร์คาโต้ครับก็บอกอีกว่าเชลซีเนี่ยได้เสนอพูลิซิชในข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวกับซานิโอโลของโรม่า แต่ดูเหมือนว่าโชเซ่มูรินโญ่ครับนายใหญ่ของโรม่าเนี่ยจะไม่ยอมเอานะครับอยากเก็บเพลย์เมเกอร์ทีมชาติอิตาลีเอาไว้กับทีมต่อไปมากกว่าหลังกระโดดไปขวางข้อตกลงที่ซานิโอโลเนี่ยจะย้ายไปยังสเปอร์ด้วยค่าตัว40ล้านปอนด์มาแล้วนะฮะในครั้งก่อน ก็ดูเหมือนว่าหากสิงห์บลูเชลซีเนี่ยได้ราคาที่เหมาะสมหรือนักเตะที่เหมาะสมเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปจากพูลิซิชที่ไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการมาของหนูริ่งครับราฮิมสเตอร์ลิง ยังไม่พอแค่นั้นครับรายงานจากเดอะการ์เดียนเนี่ยก็ยังบอกอีกนะว่าโทมัสทูเคิลเองเนี่ยไม่ได้ไว้วางใจคริสเตียนพูลิซิชเหมือนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนเหมือนที่บรูเซียดอร์ทมุนด์อีกแล้ว แม้ว่าจะขาดความไว้วางใจครับแต่โทมัสทูเคิลเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีทางเลือกแล้วในระหว่างนี้โดยต้องใช้พูลิซิชเป็นตัวเลือกสำรองไปก่อนนะครับประมาณนั้นเลยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเอ่ยกับอนาคตของคริสเตียนพูลิซิชคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยครับสำหรับอนาคตของนักเตะทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้นะฮะโอ้โหจะเป็นยังไงครับเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของโทมัสทูเคิลแล้วแต่เป็น backup ได้นะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ